หวานหลาย
ได้จักของยาย
กล้วยนี้ก็บ่แห้ง
บอกมาอีก
ข้าวมัน
นาคสองหงอนซ้ำนี่แหละเนาะ
ไปตั้งเทียนเล่นได้
ใส่พักเลยบนเอา
กล้วย
วันนี้ต้องออกจากนี้เลยครับ
ตัวนี้
นี่ เอา
พี่เบลมา
ครับ
แพ้
เอาไปทางไหนนี่
สวัสดีครับมื้อนี้เตรียมงานเตรียมการนะครับงานบวชได้สองเด้อครับ ญาติพี่น้องก็มาโหมมาตุ่มกันนะครับเบิ่งนะครับบรรยากาศ
ก็ท่านนี่เป็นจังไหนเพื่อดังมาโฆษณาเขาบ่อันเด้หมูเดี๋ยวเสาขาหัวขา
เปิดกับคุณไปเปิด
กล้วยวันไส้อันนี้นะก็กระหักเขียวมันโจงอีก
เพิ่นเจ็ดหน้าเดี๋ยวน้อยยายเนาะ
เออ
เจ็ดหน้าว่ามัน
เจ็ดกะเอิ้นกี่กะเอิ้น
เจ็ดหน้าจ้าจังวัน
ไม่ให้ฝ่ายเขียนน่ะ เอาใส่บ่ไปดอกหาไม่ยิ่งไม่เต็มไม่ยิ่งเลย ก็มีเขาดิเฮ็ดข้าวสารไม่ย้ายเอาตามข้าวสารเฮ็ดว่าเป็นในประเทศไทยเฮ็ดแท้ได้ยินเว้า ว่านักย้อนรอกันแล้วนี้น่ะ
โอ้ยอันคนไหนก็เจ้าอันทาย
ได้บ่มีของก็ได้ อันนี้มันเป็นของบริวารคือดอก แม่ มาแล้วยังอ่ะ มันลงขึ้นมันเราลุดลุดบาดลุดแล้ว
ไม่เห็นมันจีกงๆจังหน่อยเลยแม่เนาะบ้านนั่นมันว่ามันบ่อ่อนแบบว่า
ผู้ใดเหลาหมดวะที่
แข็งรถแข็งแข็งไปมันลงบาด กันบ่คนทั้งใจคนมันก็น้ำบาดเยอะลงทั้งใจเบิดบ่กัน
ขนมมา จะคนงามหลาย
สวยเด้อเหลี่ยมเหลี่ยม
นี่ผู้สาวนี่เท่าได้หลายเนี่ยผู้สาวเนี่ย เอา
ผู้เฒ่ากระทายมันเป็นอย่างเดิน
กลัวเขาเดียวกันเหี่ยงเขาข้าวนี่มันอันนี้มันเดียวกัน
ได้ไข่น้ำเออ ไข่น้ำเนยจ้า เอียงก่อน เรื่อยไข่ว่าแค่มางามหลบเลยดิไปหลบข้างบนเนี่ย อันนี้ก้อมกันลงว่าแม่นนั่นอีหยังวะก็บัน จังแล้ว บัตรยายบ่ถึงมาเอา ใส่บ่ มาอยู่กัน แม่ ว่าเป็นแรงสิไปเห็นเนื้อหลายๆก็อยากเนื้อนะ
หลายก็ข่อยมันคืออะไรวะ
บอกว่าเขาเบิดบอก
มาเกียมันเกียได้ยังไงมันสมมวยไหม
ทางกันดีกว่า
อันนี้หันบอกอีกใครอันนึง ขาดดอกขาดดอก พี่ก็ดอกกันดาวเลี้ยงไหมเนี่ย
เลื่อนก็ได้แก้แล้วละ
เออเฮ็ดได้แม่
ลงเลยยกขึ้นรถจับ ลงรถจับเอารถไถเอา
หนาวหนาวแม่งจะไปเหมือน
แม่พวกเขาขอแล้วแม่ โย่คอยแม่
นี่เนื้อหยังนี่ เฮ็ดหยัง
ตองตอง
เล่าไป
เรียกขนมสุกแล้วพี่
ไอ้นี่นะ
ร้อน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 
บุญหยังนี่เฮ็ดหยังนี่
โอ้ยก็ต้องกะสิว่าหมูบู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวดูทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุณยายเวลาอ่าน
เอานั่งเสืออยู่ในแดงใส่กับใต้เขาต้องบอกข้างหลังนะว่ากัน
เพื่อแจกพี่แจกน้องเขาก่อน แจกพี่แจกน้องเด้อจ้าเด้อขนมเนี่ย
เว้าไป
หลังเรียมข้าเหนือไปย้ายกินแล้วน่ะ
เว้าไปเว้าไป
เอา เอาย้ายคือห่อใส่ขี้ดินแท้
ไม่เป็นหยังเพราะว่ามันอยู่ในถุงแล้วค่ะ
ผู้ใดไม่มีผู้ใดมา ทอดกันแล้ว แม่เอาละอ่อนเหรอ
เฮ็ดแบบสุดฝีมือนี่ไผอยากกินก็มากิน
สุดฝีมืออีหลีสุดฝีมือในมือคันอยู่นี่
มือล่างวะล่ะมือน่ะ
ล่างก็ไหนล่ะมือกับว่าได้ล่าง
หนูเอาถุงซ้อนกันล่ะเอานี่ใส่ละมัดปากลงถังมาเอาถุงมา อันนี้เอาสีซีบจะบ่นี่สีซีบจะบ่ บ่สิทอดกินบ่มื้อนี้
บ่ทอดดอก
บ่ทอดมื้อนี้ทอด
มันยังทอด
เอาบ่ทอดจักหน่อยเนี่ยบอก
ทอดจักหน่อยบ่
เอาผู้เจ้าไป
เอาละเอาไปละคน
คณะ ของแนวประยุกต์ซุปเปอร์เน่านะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ
ฮัลโหลขาหมูครับงานบวชของน้องเสกแก้วทองครับ
ที่ว่าเราบ่เคยมาจักเทื่อนะนี่หลงน่ะ
เอามาเด้อค่ะเด้อ ผ้าบักผ้าเฮ็ดขนม แจกพี่แจกน้องงานบุญเหล่านี้
เอาอัน
เฮ็ดข้าวน้ำข้าวปุ้นเด้อค่ะเด้อ
เฮ็ดจังซี่สินะ
เดี๋ยวเราเฮ็ดเป็นยุ่นดิ
เฮ็ดเป็นอยู่
แจกน้องมันนานได้
เนี่ยมันพวก